สวัสดีครับพบกับช่องคนหลวงเขยลับแลนะครับ มาเอาไอ้ดอกทุเรียนออกนี่มันออกกิ่งเล็กอย่างเงี้ยไม่ต้องเอาไว้นะครับเนี่ยอย่าเสียดายปาดทิ้งเลย เนี่ยมันออกกิ่งเล็กนะครับมันเอาเวลาลูกออกมันเอาทุเรียนไม่อยู่
โอ้โหออกแบบสุดๆอะ
เนี่ยฮะปาดทิ้ง ต้องเสียดาย ให้มันออกกิ่งอย่างนี้นี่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 ให้มันออกอย่างนี้
เดี๋ยวพาดู ใต้ท้องกิ่ง นะ
กิ่งมันเล็กเกิน
นี่กำลัง
กิ่งเล็กๆมันรับลูกไม่ไหว
เองปาดไอ้เถาวัลย์ออกอะ นี่นะคะนี่ดูค่ะ โอ้ยดูนี่ เยอะมาก
พอมันกิ่งอย่างนี้มันออกเยอะนั่นแหละ
นี่นะ
ไอ้ตรงนี้เราก็ไม่จำเป็นต้องเอาไว้
อันนี้ก็คือรากดินค่ะ รากดินไปเลยจุกๆเนาะ นี่ดู
เยอะเกินแล้วก็เอาออก
เอา
นี่เดี๋ยวค่อยให้มัน บางออกกระดอกก็ฝ่อแล้วเนี่ยเห็นไหม นี่คือ การขาดน้ำ
วันนี้เป็น มาริเบิร์ดเมาเลอะ
ตาม ต้องเอาออก โอ้โห ออกอะไรขนาดนี้วะเนี่ย
เอากิ่งแห้งออกไปแล้ว
ใบ มันเลี้ยงไม่ไหว
มาริเบิร์ดเมาเลอะ มาริเบิร์ดเมาเหล้า เฮ้ย สอยอะไรขนาดนั้น
โอ้โห โอ้ยแค่กิ่งนี้ไม่กี่ลูกก็พอแล้ว นี่มันเยอะเกิน
อ่ะ
ไป
เร็ว ไปยัง
ไปแล้วอันนี้มีตะปูตะปารออ่อน
บ๊ายบายอ่ะ
บ๊ายบาย